ภาพด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเทคนิคพวก summarization ว่าโอเค ก็คือคล้ายๆที่เราเห็น ใน Google ที่มันจะ summarize เป็น สั้นๆ เป็นย่อหน้าขึ้นมา แล้วก็ แต่ว่าอันนี้ก็จะต้องเป็น summarize วิดีโอด้วยว่าจะเอาช็อตไหนขึ้นมาให้เขาเห็น แล้วก็มี visualization อย่างเช่นถ้าเป็นข่าวอะไรเงี้ยมันอาจจะมีหลาย ๆ ข่าว เป็นจากเวลาอย่างข่าวที่ดังมาก ๆ อาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีกี่ข่าวมีวันไหนกี่ข่าวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ตัวนี้ก็ video indexing นี่ก็มีทำเป็น commercial เหมือนกัน คือพวกทางบางทีพวกทาง สถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์เนี่ยเขาก็อยากจะทำไว้เหมือนถ้าเขาต้องกลับไปค้นหาข้อมูลข่าวเก่าๆหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องเข้าไปดูตัวนั้น ด้วย ก็อันนี้เป็น speech translation เดี๋ยวให้ อันนี้จะ speech translation เนี่ยมีทำมานานแล้วจริงพยายามจะหา demo ตัวที่เป็นภาษาไทยอังกฤษนะแต่ว่าโหลดมาแล้วเราไม่ได้ ก็เลยอันนี้เป็น แต่ก็คือที่ทำที่จะมีเยอะก็คือ scenario เขาก็คือว่าสมมติว่าเราไปต่างประเทศ แล้วเราไม่รู้จะพูดเจ้าของภาษาไงอย่างเช่นไปเที่ยวเยอรมันเนี่ยเราพูดได้แต่ภาษาอังกฤษ แต่เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้แบบงูปลาปลาพอกับเราเนี่ยแหละทำยังไง ก็คือที่เขาทำก็คือโหลดไอ้ตัว speech to speech เนี่ยใส่ไปใน Pocket PC แล้วเราก็พูดเข้าไปในเนี้ยแล้วมันก็จะออกมาเป็นเสียง สมมติเราพูดภาษาไทยเข้าไปอ่ะอย่างทำไทยเยอรมันเนี่ยใช่ไหมเราพูดภาษาไทยไป มันก็จะพูดเป็นภาษาเยอรมันให้คนเยอรมันฟัง อย่างเงี้ยแล้วก็เขาพูดเยอรมันกลับมามันก็จะแปลกลับมาเป็นภาษาไทย แต่ว่าอันนั้นเป็น Pocket PC แต่อันนี้ตัวที่จะโชว์ให้ดู demo เนี่ยเป็น เลคเชอร์อันนี้จะ advanced มากกว่าหน่อย เพราะว่าถ้าเราพูดกับเขาเนี่ยเราพูดทีละประโยคใช่ไหมคะ พูดแล้วก็หยุดซึ่งส่วนมากมันก็จะเป็นประโยคง่ายๆ เช่นถามทางหรือว่าต่อราคาของอะไรเงี้ย แต่อันนี้เขาจะทำเป็นเรียก continuous speech ก็คือพูดยาวๆไปเลย แล้วก็แปลไปพร้อมๆกันด้วย เดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้น่าจะค่อนข้าง advanced มากนิดนึง คือตอนแรกเขาจะบรรยายเทคนิคไปด้วยเลย ก็เดี๋ยวดูตรงนี้ไปด้วยเลยละกัน ก็คือว่าจะเป็น อันนี้ก็คือจะเป็นเลคเชอร์นะคะ มีอาจารย์สอนหน้าห้อง แต่ว่าก็มีคนสอนคลาสที่มีคนหลาย ๆ ชาติ คือแต่ละคนก็จะฟังได้ยินภาษาที่ตัวเองต้องการ แล้วก็จะมีให้เห็น text ด้วย คือทั้งฟังแล้วก็ทั้งเห็นด้วยว่าอาจารย์กำลังพูดว่าอะไรนะคะ ก็จะมีเครื่องไอ้เป็นแว่นตาเล็ก
Good morning. Thank you very much. It's very nice to have you here. It's a pleasure to talk to you about certain technological advances that we would like to show you on this day for the first time. We'd like to introduce to you speech translation technologies that we hope will finally make language barriers between people go away or fade into the background. Before we begin to show you what's new today in the
Menschen weit entfernt oder in den Hintergrund bleiben. Bevor wir anfangen, Ihnen zu zeigen, heute neue Fähigkeiten demonstrieren.
นี่คืออันที่เขาแปลออกมา
Ich möchte erinnern, die Technologie die Vergangenheit Entwicklung auf den Grundlage von denen wir getan haben, diese neuen Fortschritte.
บอกไม่ได้เหมือนกันนะว่าแปลถูกหรือเปล่า เพราะว่าคิดว่าเป็นภาษาเยอรมันอันนี้
Años 15 años la expresión de traducción, la locución,
อันนี้แปลมากกว่าหนึ่งภาษานะ แต่ละคนก็ได้ ภาษาที่ตัวเองเข้าใจ
Began in the early 90s or late 80s already on proposing the first European and first American speech translation systems that accepted
อันนี้คือตัว text ที่ โชว์ขึ้นมาเป็น transcription
limited sentences with a fixed syntax and a fixed vocabulary.
คือ ได้ยิน เสียงด้วยแล้วก็เห็น ตัว transcription ด้วย
They were a first demonstration that it is possible to translate between languages, but they required that people stick to
ค่อนข้างยาว เดี๋ยวรีบใช้เวลานานมากแล้วก็เดี๋ยวถ้าสนใจก็เข้าไปโหลดได้มีเว็บไซต์อยู่ เดี๋ยวถ้าอาจารย์ติวงศ์จะเอาตัวสไลด์ไว้นะคะ เข้าไปมันมีหลายตัวมีมากกว่านี้นี่เอาตัวที่สั้นๆมาให้ดูก็เดี๋ยวจะโชว์ก็คือให้ดูตัวอย่างไปหลายอันแล้ว อันนี้ไม่รู้ว่าถ้าโชว์อันนี้จะเป็นการ discourage หรือเปล่าว่ามันยากไหมคืออันนี้เป็นที่เขาทำมาวิวัฒนาการของ speech recognition เกี่ยวกับในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ โดย NIST เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ให้ทุนวิจัยแล้วก็ทำพวกมาตรฐาน ก็คือจะเป็นตัวเลขอันนี้ ตัวการนอนนี่คือเป็นปีตั้งแต่ปี 88 จนถึงปัจจุบันเกินไปถึงอนาคตด้วย การตั้งนี่ไม่ใช่ accuracy นะคะ 100% นี่ไม่ใช่ accuracy นะ word error rate คือความผิดพลาดที่ทางใน speech recognition คือเขาจะวัดเป็น word error rate ก็คือ100คำผิดกี่คำ คือจะบอกว่าแย่จริงๆนี่เกิน100ได้ เพราะว่ามันคือถ้ามันเติมคำอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเยอะๆเนี่ยแปลว่าสมมติว่าพูด10คำ มันเอาพูดออกมา 15คำแต่ผิดหมดเลยเนี่ย word error rate เกิน100นะคะ ก็จะดูอันนี้คือตัวล่างสุดที่เป็นช่วงอันนี้คือถ้าคน transcribe อันนี้เป็นเจ้าของภาษานะ ถ้าเจ้าของภาษามาแปลงจากเสียงเป็น text เนี่ยจะมีความผิดพลาดประมาณ 2-4% คือคนก็ไม่ perfect อะบางทีพิมพ์ผิดบ้างฟังผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอย่างสีดำเนี่ยคือเป็นเสียงอ่าน มันก็จะง่ายหน่อย เพราะคนเราค่อยๆอ่านแล้วเสียงมันจะชัดเนี่ยความถูกต้องก็จะดี แต่ว่าถ้างานหลังๆที่เขาทำอย่างเช่นเป็น เป็นข่าวไอ้ broadcast news เนี่ยก็ประมาณความ อันนี้อีกอย่างหนึ่งอันนี้ log scale นะคะ ก็ความถูกต้องมันก็จะลดน้อยลงมา มีความถูกต้องอยู่ที่ประมาณ 90%ผิด 10อ่ะ100คำถูก 90 ผิด 10 อะไรอย่างเงี้ยที่ยากขึ้นอันนี้คือสีแดงนี้ telephone speech switchboard คือคนคุยกันทางโทรศัพท์นะคะ ก็จะยากขึ้นมาอีก แล้วก็สุดท้ายเลยเรื่องล่าสุดที่เขาเล่นกันเมื่อสัก 2-3 ปีมาเนี้ยคือ meeting understanding คืออย่างเรา meeting กัน 15 คน 10 คนอย่างเงี้ย จะให้มีตัวเลขาที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยสรุปรายงานให้เราออกมาเลยว่าวันนี้ประชุมเรื่องอะไรมีใครต้องทำอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องล่าสุดที่เขาเล่นกัน ความถูกต้องนี้ประมาณว่าถูกครึ่งผิดครึ่งละกัน เพราะว่ามันยากมากเนื่องจากเวลา meeting อ่ะมีคนมากกว่าหนึ่งคน แล้วก็เราไม่ได้เอาไมค์จ่ออย่างเงี้ยใช่ไหมบางทีไมค์ก็จะอยู่กลางโต๊ะบ้างอะไรบ้าง แล้วก็พูดทับกันไปมาแย่งกันพูดหรือว่ามี noise อะไรเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างยากที่สุดตอนนี้แต่เป็นเรื่องที่เขาพยายามทำก็คงพยายามจะทำให้ความถูกต้องมันลงมาจนในที่ใช้งานได้นะคะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆของแอปพลิเคชันที่มีที่อเมริกาเขาทำอยู่ ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณดร.อนันต์ลดานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมมีคำถามอะไรเดี๋ยวรอไว้ตอนสุดท้ายนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็เราเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งยังเหลือ speaker อีก 2 คนก็งั้นเดี๋ยวเชิญเลยนะครับ ดร.ณัฐนันท์ครับ